ดารินนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะที่จะมีส่วนช่วยนะคะให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสผิวมีความแข็งแรงมากขึ้นจุดด่างดำลดลงนะคะเรื่องของสิวก็ลดลงด้วยค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยชะลอไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยด้วยนะคะผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะก่อนทานแล้วก็หลังทานเนี่ยผิวมีความแตกต่างกันมากนะจากปกติราคา959 บาทลดเหลือเพียงกระปุกละ519 บาทเท่านั้นทุกคนราคาดีมากนะคะรีบซื้อรีบตุนเอาไว้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ดาวประจำราศีเกิดของคุณเริ่มเดินหน้า จะบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในชีวิตเริ่มเกิดนะครับ ชีวิตเดินต่อไปแต่ว่าจะเป็นก้าวขึ้นซึ่งบันไดที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินต้องวางแผนในการใช้จ่ายนะครับ เรื่องโชคลาภผลการแสวงหารายได้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลานบริวาร ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องโบนัสต่างๆนะครับ ที่จะเลี้ยงดูปูเสือตอบแทนลูกน้องลูกหลานบริวารที่ช่วยเหลือคุณประกอบหน้าที่การงานนะครับ ส่วนผู้ที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หรืออาจจะมีกิจการอย่างโซโล่เดี่ยวนะครับ ไม่มีลูกน้องก็เป็นช่วงที่จะต้องส่งเคราะห์เพื่อนพี่น้องญาติมิตรต่างๆนะครับ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้แก่ตัวเองด้วยนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วทรัพย์ก็จะมีเหตุต้องเสียหายเพราะเหตุอื่น สู้มาจ่ายเพื่อส่งเคราะห์เพื่อนพี่น้อง ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นมงคลชีวิตเป็นการเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองด้วยนะครับ มาดูการโคจรของดาวในดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไปตามลำดับดังนี้นะครับ ดาวประจำราศีเกิดก็คือดาวพระเสาร์ดวงนี้นะครับ เป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในช่วงต้นเดือนนี้ 1 2 3 4 ธันวาคม พึงระมัดระวังตัวหน่อย เดินทางไกลไปต่างถิ่นระวังเรื่องของอุบัติเหตุ แม้แต่การเดินเหินตามปกตินะครับ ระวังต้องของมีคมต่างๆด้วย คือในเรือนนวางนั้นพระอังคารกับพระเสาร์โคจรอยู่ในราศีธาตุไฟเรือนของอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุและคู่ศัตรูกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังเกิดเหตุทำให้เจ็บตัวแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เดินทางไกลไปต่างถิ่น 1-4 พึงอย่าประมาทในการเดินทางนะครับ เซฟตี้ตัวเองให้มากที่สุด วันที่ 15 ธันวาคมพระเสาร์คือตัวคุณจะเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ราศีกันในเรือนนวางนะครับ เรือนสุภะไปเจอกับพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนการเงินการประกอบอาชีพการงานของคุณก็ได้คู่มิตร ต่อกันและกันนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะใจใหญ่ใจโตนะครับ มีคนมาขอพึ่งพาอาศัย หรือคุณก็จะได้พึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใกล้ชิดเจ้านายเข้าไว้ ใครที่ประสงค์การกู้การยืมการขอความช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม ถึงวันที่ 19 ธันวาคม วิ่งเต้นได้เลยนะครับ หรือจะประชุมสัมมนาเพื่อหาตำแหน่งใหม่ๆนะครับ หรือจะปรึกษาหารือเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใดๆก็ตาม ดำเนินการได้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง 15 ถึง 19 ธันวาคมนะครับ ราหูคือดาวประจำเรือนการเงินโคจรอยู่ที่เรือนพันธุเป็นเทวีโชค อันนี้ก็ตลอดทั้งปีนะครับ พระราหูเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุเรื่องเงินทองจักได้จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ได้จากการให้เช่าบ้านเช่าที่ดินนะครับ ถ้าใครทำธุรกรรมเหล่านี้มีโอกาสที่จะได้มากนะครับ หรือบางคนก็พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้อง จึงมีงานมีเงินทำนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 19 เนี่ย พระราหูจะโคจรในเรือนนวางเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ แล้วพระราหูเป็นประเกษตร ดาวการเงินเป็นประนั่นหมายความว่ามีเหตุต้องใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากด้วยนะครับ ไม่จ่ายก็จะมีเหตุให้จ่ายให้เสียหายไปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวในเรือน ลาภะลาภผลรายได้นะครับ มีพระพุธพระศุกร์โคจรอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่เรือนวินาศด้วยนะครับ เป็นโอกาสที่คนที่เป็นเจ้าของกิจการควรจะวางแผนในการให้โบนัสแก่พนักงาน แม้ว่าผลกำไรจะมากจะน้อยอะไรก็ตามแต่ก็ให้เป็นสินน้ำใจนะครับ ถ้ากิจการประสบความสำเร็จมีกำไรมาก ก็แบ่งให้ตามสมควรตามอัธยาศัย ให้เขาได้มีความชื่นอกชื่นใจ มิเช่นนั้นแล้วถ้าหวงตนีทีเหนียว ทรัพย์สมบัติก็จะสูญสิ้นไปเพราะเหตุอื่นนะครับ พระราหูเป็นประในเรือนมรณะ ซึ่งอาจจะเสียเพราะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ถูกฟืนไฟเผาทำลายไปได้ ถูกขโมยขโจรหรือบรรดามิจฉาชีพทั้งหลายมาลวงเอาไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งทรัพย์ไว้ใช้จ่าย เรื่องการดื่มการเที่ยวการเฉลิมฉลอง ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่คุณก็พึงระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยนะครับ อาจจะติดโรคภัยไข้เจ็บได้ 19 ธันวาจนไปตลอดถึงเดือนมกราคม อย่าได้ประมาทนะครับ เรื่องการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองควรที่จะต้องวางแผนจัดทำบัญชีจัดทำงบประมาณในการใช้จ่ายมิเช่นนั้นแล้วก็อาจจะมีเหตุทำให้ต้องใช้จ่ายสิ้นเปลือง วันข้างหน้าเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ ควรจะมีทุนสำรองไว้เพื่อการดำเนินกิจการงานและใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วย แต่วันที่ 16-17 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ เป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะลืมตาอ้าปากได้ จงอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้สูญสิ้นไปเปล่านะครับ เมื่อดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนมรณะนะครับ มรณะในที่นี้หมายถึงต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ หมายถึงคนต่างชาติก็ได้ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือ เป็นพ่อแม่เจ้านายครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ จะเข้ามาเกื้อหนุนเรื่องรายได้ต่างๆนะครับ เมื่อพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนลาภะนี้ เล็งกับพระอังคารนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะและพันธุ คุณจะมีเหตุตกอกตกใจหรือเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีความเป็นไปได้นะครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องของรายได้ผลประโยชน์ หรือบางคนก็อาจจะมีโชคลาภผลโดยที่ตัวเองไม่ทันคาดคิดก็ได้นะครับ มีพระพุธร่วมอยู่ด้วยอาจจะมีการต่อสัญญาเซ็นสัญญาการได้รับออเดอร์นะครับ มีพระศุกร์ร่วมอยู่ด้วยภาระหน้าที่การงานต่างๆ ก็จะได้รับการสนับสนุนและมีความเจริญก้าวหน้าดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณด้วยนะครับ ถือว่าเด่นมากทีเดียวนะครับ แล้วอาทิตย์ก็ส่งแสงไปถึงลัคนาถึงลัคนาคุณด้วยนะครับ แล้วก็ไปถึงกับพระเสาร์ได้ซึ่งคู่ธาตุทำให้คุณนั้นมีพลังจะมีความกระตือรือร้น อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่ได้มีความคิดความอ่านช่วงนี้ไฟแรงมากนะครับ และพระอาทิตย์ก็ตรีโกณกับพฤหัสบดีนะครับ ก็ถือว่าได้คู่มิตร จะได้เพื่อนพี่น้องเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ ก็พร้อมเต็มที่ที่จะผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอุฏฐาตาวินทเตทนัง คนที่มีความขยันหมั่นเพียรจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่ารอแต่โอกาสเข้ามาจงออกไปคว้าโอกาสที่ผ่านหน้าบ้านเราไปนะครับ อย่าให้เลยไปเปล่าจงคว้าโอกาสนั้นไว้ และรีบประกอบกิจการงานด้วยความตั้งอกตั้งใจนะครับ วันที่ 3 พระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศี ธนูซึ่งเป็นเรือนวินาศแล้วพระพุธนี้ก็จะเป็นประนะครับคือดาวอริเมื่อเข้าสู่เรือนวินาศเป็นประจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆของคุณจะสิ้นสุดไปโรคภัยไข้เจ็บอันใดที่มีก็จะหายไปนะครับศัตรูคู่แข่งหรือแม้แต่เรื่องของคดีความก็จะมีการเจรจารอมชอมกันได้เป็นช่วงสิ้นสุดแห่งคดีความต่างๆด้วยนะครับ แต่ขณะเดียวกันในด้านที่ต้องระมัดระวังก็คือการที่ พระพุธเป็นประในเรือนวินาศพุธเนี่ยก็มาจากเรือนสุภะด้วยนะครับก็จงดูแลสุขภาพร่างกายของญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์และพึงระวังเรื่องวาจาของตนเองเมื่ออยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่อย่าให้ร้ายลับหลังหรือต่อหน้าก็ควรจะมีความเคารพให้เกียรติกันนะครับ วันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อนะครับพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศแต่เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ดาวพระศุกร์ครองสองราศีนะครับถ้าครองที่เรือนปุตตะหมายถึงลูกหลานบริวารเข้าสู่เรือนวินาศก็บางทีก็อาจจะต้องจ่ายต้องเสียเรื่องข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูปูเสือทรัพย์สินเงินทองการดื่มการฉลองคุณเป็นเจ้าภาพเลี้ยงดูปูเสือลูกน้องลูกหลานบริวารหรือถ้าคุณไม่มีลูกน้องลูกหลานบริวารก็จงสงเคราะห์ทำบุญกับบรรดา เด็กกำพร้าหรือว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะครับเรื่องข้าวปลาอาหารช่วงนี้ก็ทำบุญปีใหม่เตรียมใส่บาตรนะครับเป็นการแก้เคราะห์เสริมดวงของตัวเองด้วย แล้วดาวพระศุกร์อีกดวงหนึ่งก็ครองที่ราศีตุลซึ่งเป็นเรือนกัมมะหมายถึงภาระหน้าที่การงานต่างๆและพฤติกรรมของคุณด้วยนะครับเมื่อเข้าสู่เรือนวินาศเป็นมหาจักรเนี่ย หนึ่งเรื่องภาระหน้าที่การงานมีเหตุต้องหยุดหรือสะดุดก็เป็นช่วงเฉลิมฉลองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่ค่อยจะดีเรื่องการเรื่องงานอาจจะต้องหยุดชะงักเสียหาย โดยเฉพาะวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 เนี่ยนะครับพระศุกร์จะเป็นประที่เรือนพันธุก็อาจจะไป ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องอยู่ และอีกช่วงหนึ่งที่การงานอาจจะมีปัญหาหรือหยุดชะงักนะครับก็คือวันที่ 19 ถึง 21 ธันวาคม พระศุกร์ในเรือนนวางจะเป็นนิจนะครับนี่เรียกว่าต่ำต้อยการงานลดลงติดขัดมีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามช่วงที่พระอาทิตย์โคจรอยู่ที่เรือนลาภะโชคลาภรายได้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ตลอด แล้วพระศุกร์และพระพุธเองนะครับก็จะเพ็ญเด่นสง่าจะดีในเรื่องของการไปรื้อสต็อกเอามาขายมาจำหน่าย การจัดการกับปัญหาอุปสรรคที่ซุกไว้เก็บไว้ดินพอกหางหมูนำมาจัดการให้เรียบร้อย การทำความสะอาดบ้านโรงงานต่างๆจะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตาดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรงงานในช่วงก่อนปีใหม่นี้นะครับ ควรที่จะนำของที่เก็บสต็อกของเก่าของเสียของมีตำหนิออกมาลดราคา วิถีดาวโคจรส่วนใหญ่ก็ให้ซึ่งความเจริญก้าวหน้า แต่คุณก็ต้องวางแผนดาวมาบอกว่าจะมีเรื่องแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น ก็ป้องกันเรื่องที่ไม่ดีไว้นะครับ เรื่องที่จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ หรือวันที่จะต้องไม่ประมาท ก็วันที่1ถึง4นะครับ ระวังเรื่องการเจ็บตัวและอุบัติเหตุ วันที่ 14 ถึงวันที่ 17 ธันวาคมนะครับ อันนี้ก็พึงระวังการถูกหลอกถูกโกง ใครที่มาขอยืมเงินมาขอความช่วยเหลือต่างๆ ให้ ระมัดระวังไว้ แล้วใครที่อยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ก็พึงระวังเรื่องวาจาของตัวเองด้วย อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 30 31 ธันวาคมนะครับ เป็นช่วงที่อาทิตย์และราหูโคจรร่วมกันที่ราศีสิงห์นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีเหตุต้องเสียทรัพย์ลาภผล อย่ามัวแต่เที่ยวกินเล่น ระวังฟืนไฟในบ้านในเรือนด้วย รถราพาหนะก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเหน็ดเหนื่อยยากใครเดินทางไกลก็จงวางแผนในการเดินทาง แล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมสำหรับการเดินทางด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามวิถีการโคจรของดาวในช่วงเดือนธันวาคม จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าความสำเร็จแก่ชีวิตของท่านทั้งหลายชาวลัคนาราศีมังกร ขอให้มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขสันต์วันปีใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.